ครับตอนนี้ก็สัญญาก็ได้ทำการเซ็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มบรรจงท่าม่วงนะครับ ก็เซ็นกันกับลูกค้าลูกค้าก็ตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ ก็เลยติดปัญหาอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยว่าลูกค้าปกติก็จะให้ลูกค้านะครับ มีพยานนะครับ ในการจัดจ้าง เรานะครับ เพื่อไปทำงานทุ่มทีนะครับ แต่วันนี้ลูกค้า ไม่ได้ไม่สะดวกครับคือเดินทางมาคนเดียวนะครับ ก็เลยก็ตั้งคนตั้งเซ็นไปก่อนนะครับ แล้วก็ เซ็นทั้งผู้ว่าจ้างแล้วก็ผู้รับจ้างนะครับ แล้วพยานนะครับเดี๋ยวเอากลับไปเซ็นคนละฉบับนะครับ แล้ววันลงงานมาแลกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ในการที่มาใช้บริการของเรานะครับ หรือ แนะนำบริการของเราให้ต่อคนรู้จักนะครับทำให้บริการของเรานะครับ เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ได้ขยายวงกว้างนะครับ เพิ่มสาขาการให้บริการนะครับ ทั้งพื้นที่จังหวัดกาญและกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรีและทั่ว และกรุงเทพนะครับหวังหวังว่าต่อไปนะครับเป้าหมายของเรานะครับ ก็คือให้บริการทั่ว ทั่วทุกมุมของประเทศเลยนะครับควบคุมทุกวงจรเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านการปรับเตรียมพื้นที่เพื่อการก่อสร้างนะครับ การออกแบบเพื่อการก่อสร้างนะครับ แล้วก็ลงทีมให้บริการด้านการก่อสร้างนะครับรวมรวมถึงการด้านทีมช่างซ่อมบำรุงต่อเติมตกแต่งนะครับอ่าก็เราก็จะเป็นทีมที่มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับในแต่ละทางนะครับ ก็ตรงนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับ ว่าเราจะไม่มีการที่จะเอาคนปลูกต้นไม้นะครับ มาสร้างบ้านแน่นอนนะครับ แต่ละสายแต่ละอาชีพนะครับ เป็นมือชำนาญนะครับ มือ อาชีพทั้งนั้นนะครับ แต่อยู่ในการบริหารของเครือ NIC นะครับก็ ใช้บริการกับ NIC นะครับ ก็หมดปัญหาไปเลยนะครับ ในด้านการที่ผู้รับเหมาทิ้งงานนะครับทำงานไม่จบทำงานไม่ได้คุณภาพนะครับประหยัดทั้งเวลานะครับ ไม่ต้องไปวิ่งหา ผู้รับเหมานะครับ เจ้านู้นเจ้านี้นะครับ เสี่ยงที่ว่าจะโดนลูกค้าผู้รับเหมาทิ้งงานโกงหรืออะไรนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งหามาตรงนี้งานหนึ่งตรงนี้งานหนึ่งนะครับ ก็ที่เราที่เดียวคือจบครบวงจรเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่งหาทีมนู้นทีมนี้ช่างแบบนู้นช่างแบบนี้นะครับ ทางเครือข่ายของเรานะครับ มีศูนย์ให้บริการทางด้านแต่ละสาขางานเลยนะครับ ที่เป็นมือโปรมือระดับอาชีพในแต่ละ สาขาสาขางานเลยนะครับรวมถึงด้านด้านการ ตกแต่งนะครับ ต่อเติมนะครับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์ตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับ แล้วก็พวกสวนนะครับและทั้งผลิตจากเครือ NIC เองนะครับ หรือนำเข้านะครับ ก็เราก็ได้คัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ